สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นชุด2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างตรงๆเน้นๆเลยนะครับ ก็จะรวมไว้ในคลิปเดียวเลยนะครับสำหรับเลข2ตัวล่างนะครับอาจจะยาวหน่อยหลายชุดหน่อยครับท่านผู้ชมก็เลือกเอา ชุดที่ชอบก็แล้วกันนะครับโค้งสุดท้ายจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตามกันที่ชุดแรกเลยนะครับเนี่ยครับสถิติ2งวดที่ผ่านมานะครับก็ ให้เลขเด่นมาก็โอเคนะครับเดินดีมาครับงวดนี้จะยังเดินต่อหรือไม่นะครับก็ปี64เริ่มเข้าแล้วนะครับจุดนี้ครับ1 กุมภาพันธ์ 2564ครับเลขล่างนะครับก็ เด่น4กับ6นะครับจับชุดตัวเลขให้4 2 4 5 4 6 4 8 6 2 6 5 6 6และก็68นะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับของ SKE นะครับก็ นี่ครับขวามือสุดล่างๆเลยครับชุดล่างชุดเต็มนะครับก็งวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับนะครับ5115นะครับชุดนี้เอาดูเลขล่างเลยนะครับ เลขล่างจับคู่ให้12ชุดครับมี02 01 04 05 62 61 64 65 72 71 74และก็75ครับ แถมชุดซ้ายมือครับบนชุดเต็มนะครับมี25 26 27 28 45 46 47 48 05 06 07 08 35 36 37และก็38นะครับเจ้าของผลงานก็บอกว่าวางฟรีอย่าดราม่าไม่ใช่เทวดาจะได้ถูกทุกงวด ดูชุดนี้กันบ้างครับของชวโรจน์นะครับเลขล่างมี9คู่ชุดตัวเลขครับมี57 58 59 67 68 69 77 78และก็79มาดูชุดนี้กันบ้างครับมันเป็นเลขเจเลไลนะครับ เดี๋ยวลืมอีกนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นชุดตัวเลขของ พาโชคนะครับกับเฮงเฮงเฮงโดยความบังเอิญยังไงก็ไม่รู้นะครับมาจับเข้าคู่กันแล้ว ได้เป็น2ตัวล่างนะครับของวันนี้ก็ลองดูครับจับคู่กันเลขเด่น3กับ2นะครับจะเป็น3 2หรือไม่ครับส่วนแต่ละเจ้าก็โพสตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับของพาโชคก็เด่น3นะครับจับคู่3 5 3 8ส่วน เฮงเฮงเฮงฟ้ามหาโชคนี่ครับก็ จับคู่เด่น2ให้ครับชุดคู่เด่น2 1กับ2 7ครับส่วน เลขบังเอิญเจอกัน2ครั้งแล้วครับที่เจอ19กับ15ครับวันนี้ก็3 2นะครับรอลุ้นกันจะมาไหมมาดูกันครับชุด2ตัวล่างนะครับจับคู่ประกบ10ล่างมาชัวร์กับเงินไหลมานะครับก็ ปักหลัก10กับ เด่นล่างนะครับก็เนี่ยนะครับจับชุดให้แล้วครับ41กับ46 มาดูชุดนี้กันครับจะมาครบ2ตัวล่างไหมรอลุ้นนะครับตามสูตรก็เข้ามา5งวดแล้วนะครับงวดนี้1 4กับ7นะครับจะมาสักตัวไหมจะมาคู่กันหรือไม่มาสักตัวหรือจะมาตัวเดียวครับส่วนขวามือครับให้เลขหลักหน่วยล่างครับมี4กับ6ครับจะยังเดินต่อหรือไม่ ดูชุดนี้กันบ้างครับชุดล่างตรงๆ20ชุดนะครับของเนนแก้วนะครับมีดังนี้ครับ40 60 70 80 90 41 61 71 81 91 48 68 78 88 98 46 69 79 89และก็99ครับ ฝากอีกครั้งหนึ่งครับเลขตัด ดับหลัก10หลักหน่วยล่างของแอดแท็กซี่มิเตอร์นะครับก็จะเหลือตัวเลขเด่นไม่เยอะครับมี 0 2 0 3 2 2 3 2 2 2 3 3 2 3 3 4 2 4 3 6 2 6 3 7 2 7 3 8 2 8 3 0 6 2 6 3 6 4 6 6 6 7 6 8 6 0 8 0 9 2 8 2 9 3 8 3 9 4 8 4 9 6 8 6 9 7 8 7 9 8 8 แล้วก็89มาดูเลขสูตรนี้กันบ้างครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับหลังจากที่เดินมานานพอสมควรนะครับงวดนี้หลัก10ล่าง ให้1 3 4 6 7นะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างให้1 2 4 6 8ครับก็ ลองเอาไปลุ้นกันครับจับคู่ชนกันดูครับก็5 5 25 ชุดครับไม่มากครับถ้ายังเดินต่อก็มีกำไรครับสำหรับชุดนี้มาดูชุดนี้กันบ้างครับเลขวิ่งล่างอาจารย์ปีนะครับก็สถิติยาวนานมาทีเดียวครับให้ชุดตัวเลข2ตัวนะครับ มาตัวหนึ่งบ้าง2ตัวบ้างนะครับขอมาอย่างน้อย1ตัวครับงวดนี้วิ่งล่างอาจารย์ปีให้6กับ9ครับ มาดูชุด2ตัวล่างของอาจารย์คมกันบ้างครับมี4 7 4 8 4 9 7 8 7 9และก็98มาดูชุดนี้กันบ้างครับสูตรใหม่9ชุดบนล่างตรงไม่ต้องกลับนะครับเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูครับเลข9ชุดนะครับไม่ต้องกลับด้วยนะครับ น่าสนใจทีเดียวครับตัวเลขมีดังนี้ครับ20ขอไปครับ22 20 29 42 40 49 52 50และก็59ครับไม่มากครับไม่ต้องกลับด้วย มาดูสูตรนี้กันบ้างนะครับของ แอดนรพลนะครับก็ชุดตัวเลข8ชุด ตรงนะครับแนวทางเลขล่างนะครับสูตรก็เดินดีมาเนี่ยแหละครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ4ชุด4งวดแล้วนะครับก็งวดนี้งวดที่5ให้ดูนะครับ ก็สูตรนะครับไม่รู้ไม่ต้องไปดูนะครับสูตรดูผลสรุปเลยครับ8ชุดตัวเลขเด่นล่าง8ชุดตรงมีดังนี้ครับมี3 1 3 0 3 9 3 4 2 1 2 0 2 9และก็2 4ตัวเลขไม่มากชุดครับ ถ้าสูตรยังเดินดีอยู่กำไรนอนอครับบอกด้วยครับว่าเป็นล่าง มาดูชุดนี้กันบ้างครับปักหลัก10ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะครับ5 1 1 5ครับวันนี้ปักหลัก10ล่างให้1 5 6ครับเป็นเลขเด่นชุด2ตัวล่าง12ชุดตรงๆนะครับมี1 2 1 4 1 6 1 9 5 2 5 4 5 6 5 9 6 2 6 4 6 6และก็6 9ชุดนี้ครับเป็นเลข10หน่วยล่างนะครับมาอย่างน้อย1ตัวนะครับสถิติก็เดินดีนะครับ ก็ลองเอาไปจับคู่กันดูครับบางทีก็มา2ตัวบางทีก็มาตัวหนึ่งนะครับสำหรับสูตรนี้ วันนี้ก็ได้8 1 7และก็0 3ลองดูครับดูชุดนี้กันบ้างครับล่างตัวเดียวของแอดไกรทองนะครับให้เลข4นะครับเด่นล่างดูชุดนี้กันบ้างครับมาครบด้านนะครับผลงานก็ เดินดีมาหลายงวดนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับตัวเลขก็จะมีดังนี้ครับมี1 4 1 7 1 8 1 9 4 7 4 8 4 9 7 8 7 9และก็8 9ครับท่านผู้ชมก็รอลุ้นกันครับ ลองดูชุดนี้กันครับเลขวิเคราะห์ตัวเลขล่างนะครับก็ ไม่ต้องไปดูสูตรอะไรให้เสียเวลาครับหลัก10นะครับก็เหลือ4 3 7 0ครับส่วนหลักหน่วยก็เหลือ1 4 3 5 7 0ครับ ก็เอาไปจับคู่กันดูครับนั่นแหละครับหลัก10มี4ตัวเลขครับ4 3 7 0ครับหลักหน่วยก็1 4 3 5 7 0นะครับจับคู่กันแล้วก็จะได้4 6 24 24ชุดตัวเลขครับ มาดูสูตรนี้บ้างกันครับหลังจากตัดเลขดับเลขอะไรเรียบร้อยครับ10ล่างก็จะเหลือ5ครับส่วนหลักหน่วยล่างก็จะเหลือ1 2 4และก็5ครับถ้าจับคู่นี้ก็ แค่4ชุดตัวเลขเองนะครับก็ลองดูครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับล่างชุดสรุปนะครับหลัก10มาแน่1 2 7 9ครับจับชุดตัวเลขให้1 3 1 7 2 3 2 7 7 3 7 7 9 3และก็97ครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับ2ตัวล่างทดลองงวดแรกนะครับให้4ชุดตัวเลขครับมี7 4 7 5 9 4และก็95มาดูชุดนี้กันบ้างครับ เลขล่างนะครับของ แนวทางเฮียโกนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้า15ตรงๆนะครับงวดนี้ล่างชน1 2กับ9นะครับจับคู่ให้ทั้งหมด24ชุดตัวเลขนะครับมีดังนี้ครับมี1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 9 20 21 22 23 24 29 70 71 72 73 74 79 90 91 92 93 94 และก็ 99 ครับชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นครับเลือกไม่ถูกเลือกทั้งหมดก็ยังมีกำไรครับถ้าสูตรยังใจเดินดีต่อใบนี้ล่างครับปักหลัก10ล่างนะครับก็ให้เลขล่างมา เป็นแนววิ่งนะครับงวดที่ผ่านมาครับขวามือก็ให้ปักหลัก10ล่างให้150ครับก็ปรากฏว่ามาทั้ง1ทั้ง5ครับก็โชคดีไปนะครับสถิติ ย้อนให้ดูนะครับงวดก่อนๆก็มีเข้าครับงวดนี้ปักหลัก10ล่างก็จะมีเลข เด่นให้2 4และก็7นะครับ ดูแนวทางใบนี้ครับความน่าจะเป็นนะครับก็ให้ตัวเลขมา3ตัวบ้าง4ตัวบ้างนะครับ แล้วมาจับคู่กันก็จะเข้าเป็นเลข2ตัวล่างนะครับวันนี้สูตรจะยังเดินต่อหรือไม่นะครับชุดตัวเลขก็จะมี5 7 1และก็3ครับลองเอาไปจับคู่กันดู มาดูใบนี้กันบ้างครับพิกัดล่างร้อยล้านนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ไม่รู้จริงหรือปลอมนะครับก็เข้า15นะครับ10,000เน้นๆนะครับวิ่งล่างรวยกันไปครับงวดนี้ก็พิกัดล่างร้อยล้านนะครับ เน้นๆก็25กับ26นะครับก็เข้ากับเลขดังพอดี และก็มีชุดรองก็4 7 4 8 4 9วิ่งล่างด้วย ครับก็ให้เลขเด่น2กับ4ครับท่านผู้ชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับแต่ที่แน่ๆ26นี้อาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วก็ดังกันเหลือเกิน มาดูแนวทางของเช้านี้กันบ้างครับ @k13.com นะครับ ก็เป็นตัวเลขสูตรนะครับก็เดินดีมาพอสมควรครับวันนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับ4คู่ชุดตัวเลขนะครับ ก็มี62 65 92และก็95นะครับ ส่วนเจ้าของผลงานก็เน้นไปที่ล่างนะครับ92นะครับเน้นรอง65ครับ มาดูชุดนี้กันต่อครับเลขเด่นล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้า15ตรงๆนะครับวันนี้ เด่นล่าง01467ครับจับคู่จบชุดตัวเลขให้มี01 03 04 06 07 09 13 14 16 17 19 43 46 47 49 63 67 69 73และก็79ลองดูชุดตัวเลขชุดนี้กันบ้างนะครับ เป็น ตัวเลขของพีรพัฒน์นะครับให้ตัวเลขมาก็เยอะอยู่นะครับให้ตัวเลขมาทั้งหมด7ตัวเลขนะครับพอจับคู่แล้วมันก็จะเข้า เลข2ตัวล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเลขคำนวณนะครับแต่ละสูตรที่ลงไปนะครับชุดตัวเลขชุดนี้ก็มีตัวเลขให้1 3 4 5 6 8 9นะครับแล้วก็ไปจับคู่กันเอาครับก็อาจจะเข้าชุดไหน มาดูเลขเด่นล่างของ นิดนิยานะครับขอไปถ้าอ่านชื่อผิดนะครับเด่นล่างก็ให้เลข1กับเลข2นะครับเด่นล่างมาดูชุดนี้กันบ้างครับเป็นเลขหลัก10ล่างนะครับผลงานก็2งวดที่ผ่านมาก็ โอเคครับเข้าตรงๆนะครับวันนี้หลัก10ล่างให้เลขเด่น2 4 5และก็6ส่วนปักหลัก10ล่างใบนี้ให้เลขเด่นตัวเดียวมา2 4และก็7มาเปรียบเทียบ2ใบนี้ครับปักกันล่างมาตัวนะครับซ้ายมือให้2กับ9นะครับ ส่วนขวามือให้ เลขล่างเด่น4กับ5มาครับก็ลองดูครับเจ้าไหนจะเข้าครับ นี่นะครับซ้ายมือก็ประกันล่างมาตัว2กับ9ก็คูณไปแล้วขวามือก็ มาครบ2ตัวล่างนะครับก็เข้ามา3งวด แล้วนะครับก็มาตัวหนึ่ง2ตัวบ้างครับก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับวันนี้มาครบ2ตัวล่างจับคู่ให้เลยครับมี3 5 3 6 3 8 3 0 5 6 5 8 5 0 6 8 6 0แล้วก็8 0ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกัน มาดูสูตรนี้กันบ้างครับครบล่างนะครับจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ตัวเลข5ตัวมาจับคู่กันเอาเองนะครับวันนี้มี4 7 8แล้วก็9 1ครับลองจับคู่กันดูครับตรงใจท่านผู้ชมไหมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นเลขหลัก10ล่างนะครับ5ตัวนะครับมาหลัก10แน่อย่างน้อย1ตัวนะครับเจ้าของผลงานก็โพสต์ไว้แค่นี้นะครับ5ตัวมี5 8 1 4และก็7ส่วนเลขคำนวณเจ้านี้นะครับคัสโนนะครับล่างเด่น0 8 7และก็6ดูเลขนี้กันบ้างนะครับชัวร์ล่างนะครับ2งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆนะครับงวดนี้จะยังเดินต่อหรือไม่นะครับให้เลขเด่นงวดนี้เด่น7นะครับจับคู่ให้7 4กับ7 5ดูสูตรนี้กันบ้างครับก็จะเป็นเลขเด่นล่างนะครับมาตัวนะครับงวดที่ผ่านมาสถิติย้อนหลังก็ให้ดูมีเยอะครับ วันนี้ให้เลขเด่นล่างนะครับมี8 7แล้วก็6มาตัวหนึ่งแน่นอนครับสำหรับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็รอลุ้นกัน มาดูสูตรนี้กันบ้างครับ2ตัวล่างครบ10หน่วยล่างนะครับก่อนเนี่ยครับมีตัวเลขให้1 4 6 7นะครับที่กากบาททิ้งก็น่าจะเป็น1 3 4 5 6 7นะครับก็ลองไปจับคู่กันดูครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับชอบก็ค่อยหาใส่นะครับสำหรับชุดนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเผื่อท่านหาอยู่ มาดูใบนี้ครับเด่น10หน่วยล่างนะครับ เดินดีมาตั้งแต่ปี61นะครับงวดนี้ก็ เนี่ยครับจับคู่ให้ครับมีหลัก10ก็มี0 1 3และก็6ครับ ส่วนหลักหน่วยก็ เหมือนกันนะครับเนี่ยก็ดูก็ยังงงๆอยู่ไม่รู้อะไรนะครับก็นะครับเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยนะครับก็0 1 3 6และก็9ครับเป็นได้ทั้งหลัก10หลักหน่วย มาดูชุดนี้กันบ้างครับเลขติดล่างนะครับของชวโรจน์นะครับก็ ให้ตัวเลข 74 84 และก็94ครับ10หน่วยล่างของแอดพิมมี่นะครับก็มีหลัก10หลักหน่วยก็ เลขติด6 5 3 2 0นะครับก็ลองดู ถ้าคุณชอบของแอดพิมมี่ก็ลองดูครับฝากท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วกันใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับสำหรับเจ้านี้ มาดูแนวทางของแต้มรวมนะครับแต้มรวม2ตัวล่างดูครับก็มี0 1 กับ3นะครับถ้า จับคู่กันมาแล้วก็จะมีแค่30คู่เท่านั้นนะครับ ถ้าแม่นจริงก็ยังเป็นตัวเลขน่าลงทุนดูครับของทองก้อนเพชรสุพรรณ มาดูเลขคำนวณเจ้านี้บ้างครับจันเด่นล่าง1กุมภาพันธ์มี0379นะครับส่วน ใบล่างก็จะเป็นเลขเด่นล่างอีกชุดหนึ่งครับเป็น04และก็6มาดูสูตรคำนวณเจ้านี้กันบ้างครับหลัก10ล่างนะครับเดินดีมา ยาวนานครับงวดนี้จะยังเดินต่อหรือไม่ครับให้หลัก10ล่างคือเลข4ตัวเดียว ส่วนแอดโชคนะครับให้หลักหน่วยล่างนะครับ ก็มีตัวเลข3ตัวนะครับมาหลักหน่วยล่างแน่นอนนะครับเจ้าของผลงานโพสต์ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับสถิติผลงานนะครับ6งวดก็ หลักหน่วยล่างก็ เข้าทุกงวดครับงวดนี้จะเข้าต่อหรือไม่ครับหลักหน่วยล่างแอดโชคให้เลข9 0และก็1ครับลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกัน มาดูที่ใบนี้ครับวิ่งล่าง2ตัวนะครับก็ให้ตัวเลขมาเยอะอีก เช่นเคยของอีกเจ้าหนึ่งครับราคาวิ่งใครชอบก็จัดเลยครับกำไรแน่นอน ถ้ายังเดินต่อนะครับ ก่อนนี้ครับเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับ ก็มีตัวเลข ให้6กับ9นะครับวิ่งล่าง2ตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับตัวเลขทุกตัวเลขที่นำมาให้ท่านผู้ชมดูเป็นเพียงสูตรคำนวณเป็นเพียงสถิติความน่าจะเป็นนะครับฝากท่านผู้ชมแฟนช่องให้ดูนะครับถ้าท่านชอบเจ้าไหนติดตามเจ้าไหนอยู่ก็ตามเจ้านั้นไปนะครับแต่ละคนชอบแต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน ต้องขออภัยที่ลงหลายๆเจ้าให้ดูนะครับไว้เป็นแนวทางเลือกครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับโชคดีถูกรางวัลกันเป็นแสนเป็นล้านกันทั่วหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ